ดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมสวน ผลไม้มหัศจรรย์ของสวนอรนุชนะครับ นี่ครับอยู่ตรงหน้านี้ ดกมากนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมบรรยากาศสวนนะครับ หลังจากผ่านไปเดือนนี้เป็นเดือนอมิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะฮะต้นอย่างที่บอกอายุประมาณสี่ปีนะครับ นี่ครับออกดอกออกผล เต็มต้นนะครับผลยาวไปโน่นเลยครับเห็นไหมครับ นะครับ ดกมากนะครับ ตัวนี้เป็นเกษตรอินทรีย์ทั้งหมดนะครับไม่ใช้สารเคมี ส่วนมากจะเป็นปุ๋ยคอกนะครับ แต่ละต้นน่าชื่นใจนะครับออกเยอะมากนะครับ ผลผลิตเยอะครับปีนี้ครับ ต้นหนึ่งเฉลี่ยน่าจะอยู่ประมาณ อ่าสิบสิบ สิบกิโลน่าจะได้อยู่นะครับ เยอะมากนะครับ โอ้โห ออกผลทุกต้นนะครับดกมากนะครับอันนี้คือใช้ปุ๋ยคอกขี้วัวอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องใส่อย่างอื่นนะฮะให้เขาปรับสภาพดินด้วย สวัสดีครับ ดูลักษณะของต้นนะครับ ตอนนี้นะครับผมให้ดู ก็เห็นไหมฮะใกล้ จะสุกแล้วลูกลูก อ่าค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับถ้าเกิดเรา ใช้ปุ๋ยคอกนะครับ สังเกตดูจากสภาพดินนะครับให้ดูสภาพดิน นะครับ นะฮะดินดินดินนะครับ ดินจะร่วนซุยนะครับ มีไส้เดือน นะครับ เพราะว่าอันนี้มั่นใจได้เลยนะครับ ไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับในส่วนนี้ นะครับสภาพผลออกมา ปีนี้ค่อนข้างที่จะ ให้ความ พึงพอใจนะครับแก่เจ้าของสวนเพราะว่า ลูก ใหญ่และดกมากนะครับ ซึ่งวิดีโอที่แล้วนะครับซึ่ง ผมได้ถ่ายทำไว้ตอนนั้นยังไม่ออกผลนะครับ ทิ้งช่วงมาประมาณสองเดือนนะครับก็จะออกผลเต็มต้นนะครับ แล้วก็ออกช่อดอกนะครับเขากำลังเติบโตต่อนะช่อดอก นะครับช่อดอกเล็กๆ เดี๋ยวช่วงเย็นก็ จะได้เก็บต่อนะครับอันนี้คือออกผลน่าจะแปดเดือนนะครับ ประมาณแปดเดือนออกผลเยอะนะครับ นะทุกต้นนะครับ แม้แต่ต้นเล็กนะต้นนี้ประมาณสัก สามสามปีได้นะครับต้นนี้ นะครับประมาณสามปี นะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับ